มาทานแกงบวบฟักทองแล้วก็เห็ดใส่หมูค่ะทุกคนมีกระดูกอ่อนแล้วก็เนื้อสันคอค่ะ ใส่น้ำใบย่านางค่ะทุกคน นี่น่ากินมากค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ มีนี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องเคียงของเราค่ะที่เตรียมไว้แล้ว อันนี้มีข้าวเบือพริกรสดีผงนัวแล้วก็เกลือค่ะทุกคน ใส่ลงไปในน้ำใบย่านางค่ะ เข้มข้นมากค่ะทุกคนดูจากสี รอให้เดือดค่ะ แล้วก็เราจะใส่เนื้อหมูกับกระดูกอ่อนแล้วก็ฟักทองลงไปค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ รอให้เดือดค่ะทุกคน เนี่ยใส่บวบลงไปค่ะ รอให้สุกเลยค่ะทุกคน เนี่ยอันนี้เริ่มเดือดแล้วค่ะ บวบก็จะเริ่มนิ่มแล้วค่ะ เราจะใส่เห็ดลงไปค่ะ รอให้เดือดแล้วก็สุกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยน่ากินมากค่ะทุกคน